สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธี อ่ะสำหรับใครที่ ลืมเอา ลำกล้องนะครับ กับสปริง recoil ลืมมาใส่ แล้วว่านำสไลด์มาใส่ในตัวปืนแบบนี้นี่ นะครับ มันถอดไม่ออกครับ เราจะดึงอย่างนี้ ตัวล็อกสไลด์ลง มันก็ถอดไม่ออกครับ ไม่ออกงานวิธีง่ายๆนะครับ ดึงกลับขึ้นมาครับ ดัน ดันรางสไลด์ไป ดันรางสไลด์ไป แล้วก็กดเข็มแทงชนวนครับ ดันรางสไลด์ไปปึ๊บ มันก็จะออก ออกเรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ เราก็ใส่ลำกล้องของเราเรียบร้อย สปริง recoil เข้าไป เรียบร้อยครับ